เอาแล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่อาชีพทีวีนะครับตอนนี้อยู่กันใน เกม Resident Evil Village นะครับจาก part ที่แล้วนะครับผมเล่นในตัว demo หมู่บ้านไปนะครับในตัว Village เนี่ย ก็คืออีธานได้เข้าไปในหมู่บ้านติดอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้าง แปลกประหลาดนิดนึงนะครับ มีการเอ่ยนามของคุณแม่มิรันดาขึ้นมานะครับซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับแต่เราต้องติดตามกันต่อไปนั่นเอง ส่วนวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นกันใน demo ของตัว ปราสาทนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า <coughs> จะสนุกจะเร้าใจแค่ไหน นะครับผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยที่ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Resident Evil ภาคนี้เนี่ย เชื่อว่าทุกคนหลายคนต้อง อยากเจอ คนคนหนึ่งแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับเวลา 35 นาทีที่เหลือนะฮะ โอเค ผมจะเลือกเป็นแบบเดิมทั้งหมดนะครับเป็นมาตรฐาน ก็คือหรือเรียกอย่างคือ normal นั่นเอง ลูกสาวของอีธานอาจอยู่ในปราสาทเขาเข้าไปในปราสาทที่ตั้ง ต่างหากด้วยความหวังเดียวที่ได้พบลูกแต่สิ่งที่เขาพบกลับกลายเป็นการต้อนรับที่ไม่น่ารื่นรมย์เอาเสียเลย ตอนนี้นะครับอีธานก็อยู่ตื่นมาในปราสาทเฉยเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย <laughs> ถ่ายรูปก่อนละกัน ไม่เอียงนะครับไม่เอียง โอเค โอเค เอาเวรแล้วโอ้โห ผมขอเล่นกันแล้วกัน ปราสาทอะไรครับเนี่ย โอเคต้องรอทางนี้ ไป แหวน พร้อมกับประตูที่เปิดออก ต้องมุดสินะ ฮะ ไม่ยากไม่ยาก
Where have they taken Rose?
โอ้ my god อะไรครับเนี่ย อยู่ข้างหน้าก็คือตรงนี้ ใช่ไหม เอาแหวนใส่หรอ ไม่ใช่ เราต้องไปหาของมา ใครอะ
Oh, we meet again.
มาพบกันอีกแล้ว
Duke? Why are you here?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Seeking something in particular?
โอ้แสดงว่าซื้อของได้ตรงนี้มี 5,000 นะครับ
Please do take a look at my new stock.
โอ้อัปเกรดปืนได้ด้วยเยโด
This simple modification can be done in just a moment.
อัปเกรดปืนก่อน เลย เอ้าดูอัพไม่เป็นไร เอาตรงนี้ไปก่อน
Aha!
โอ้โหปืน
Good day, then.
โอเคไม่เป็นไร เราก็นะครับไว้เกมเต็มถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยเราค่อยมาจัดการตรงนี้กัน โอเคแล้วเราไป ไปที่ดูกันสิ ตรงนี้มีของอะไรสักอย่าง เราเดินทัวร์กันครับเพราะว่า เหมือนในพวกอันนี้เนี่ยปราสาทเนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าจะยาวนานนิดนึงนะ แต่เป็นนาทีน่าจะพออยู่ โอ้ดินปืนนี่ โอเค คาเซนด้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค สมุนไพร ต้องรีบครับผมขอ speedrun เนี่ย มีตังละ โอเคผมว่า ต้องไปทางนึงไม่ใช่ทางนี้กลับ ไม่เป็นไร ครับ ต้องขึ้นไปข้างบน โอเค ขึ้นก็ขึ้น โอเคผมปลดล็อกนั่นนี่ละ ต้องสำรวจเยอะๆนะครับ เพื่อเราต้องวิ่งหนี กระสุน ที่เอาไปในพิภพติ โอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ในเมื่อให้ขึ้นไปข้างบนก็คือคืนสิรออะไร เงียบดีจังสวยนะครับเนี่ย ผมชอบนะอะไรประมาณนี้ เอ๊ะไปเสียงทางซ้ายคืออะไรครับ โอเคเราต้องสำรวจหลายๆที่นะ เล่นเกมนี้ใครไม่ชอบสำรวจนี้คือ ตายแน่ๆตายอย่างเดียวผมบอกเลย เราต้องเข้าไปตรงนี้แน่นอนครับ 100% ตาย เรานักฟาร์มครับ ถึงเวลามีไม่มากเราก็จะฟาร์มนั่นเอง เพื่อความปลอดภัย เอ๊ะ คุณใช้สิ่งนี้ในสภาพนี้ไม่ได้แสดงว่า ของ โอเค แสดงว่านี่ บับ สวยงาม โอ้โหเรียบร้อย โอ๊ย อะไรอ่ะคุณชายนกเหรอ อ๋อ
<laughs> I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
เดี๋ยว พี่ โอ้โห
Taken alive, dead, which would you prefer?
โอ้ย อยากได้กลับมานานแล้วอะ
Mother said stale, but I think you're delicious.
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องหนีครับ อ๋อฮะ โอ้ ลุกได้ไหม
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
โอ้ไปไป เฮ้ย หนีครับหนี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 ยาวหนียาวหนียาว อุ้ย อย่าบอกนะ โอเคไปพอดี อ๋อ คุณแม่ไปพอดีเลย เมื่อกี้เราตัดสินใจไม่สู้แล้วก็ตั้งแต่แรกก็ดีละ นี่ห้องอะไรครับเนี่ย เหลือ15เหลือ25 นาทีนะครับ เวลาที่เขาให้เล่น ตัว demo เอ๊ะ ทำไมเราไปไหนไม่ได้ ตรงนั้นอะไร ไม่มีอะไร แล้วเราไปไหนต่อ เราทางเดิมแล้วกัน ไม่น่าใช่ เข้าใจแล้วให้ทำงาน โอเคเราค่อยมาอ่านทีหลังนะครับสำหรับตัวเต็มค่อยมา ไล่อ่านอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมไม่มีเวลาละต้องไปละ แสดงว่าไอ้ทางเมื่อกี้นี้ที่ มาดามตัวใหญ่ๆนั้น จำชื่อไม่ได้มาดามนั้นออกไปก็คือทางนั้นแหละครับ ผมคิดว่าใช่นะ แต่ว่า มันไปไม่ได้นะสิ มันต้องยังไงอะ หรือว่าทางนี้ เฮ้ย ต้องไปทางไหนอ่ะ โอเค ไม่ยาก แล้วก็น่ากลัวมากๆด้วย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ผมอยู่ไหนครับเนี่ย ฮัลโหล อุ้ยตกใจ ฮะ ไม่มีตัวอะไรให้ยิงได้เลย โอ้ย ไม่มีตัวเดียว What the fuck ที่หายแล้ว โอ้เยอะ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 เอา ชายใจเย็นชาย ตัวไหนตัวไหนแบบเนี้ย ผมใช้วิธีนี้เออ ปล่อยฉันปล่อยเจ้า ออกไปออกไปอย่ามายุ่งกู ผี เอาละวิ่งก่อนฮะวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ยเจอทางออกละ อุ้ยโอ้โห กำสแก โอ้แจสกำ วิ่ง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 ไม่สู้ครับ ไม่สู้ตัดใจไม่สู้โอ้โห
Can't believe Cassandra caused all this mess.
ไม่นะ พระเจ้าเจอเฉย ปล่อยฉันไปสิ
You're tonight's main dish.
แกคือจานหลักของฉันคืนนี้ด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยตาก ดึงอีธานดึง
Where are you going, little one?
ไป โอ้ยไม่นะอย่าทำอะไรฉันเลย เรียบร้อยโดนจับ โอเคนั่นจบภายใน11 นาทีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ demo The Resident Evil Village นะครับ ก็ค่อนข้างน่าติดตามนะครับสำหรับตัวเกมนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเกมนี้ผมจะซื้อตัวเต็มนะครับ แล้วก็จะพยายามเล่นให้ทุกคนได้ดูนะกันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณ ที่รับชมแล้วกันนะครับสำหรับ11 นาทีครึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาวิวถ่ายรูปสวยๆก่อนนะครับ โอเค ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage นะครับ RGTV เช่นเดียวกันฮะ ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชมกันมานะฮะ วันนี้ขอจากไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในตัวเต็มนะครับ ขอบคุณนะครับ
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda.
Quit your whining. We're almost there.
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to Louisa's house near the fields.
Long, long ago.
Oh no, they're coming. Who is? What the hell was that?
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are.
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left? There is no one left!
We can bust out with this.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin!
There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we'll all be dead.
No, let me go!
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters. Mr. Winters.
Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
Get off of me!
Stay the fuck down!
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
You killed Mia. Now do me and finish the job.